สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอัจฉริยะไลฟ์สดระบายเสียทั้งเงินเสียทั้งน้ำตาต้องทนกับสิ่งที่แม่ทำล่าสุดนายอัจฉริยะได้ไลฟ์สดถึงคดีแตงโมโดยเปิดความในใจความว่าคดีนี้ตนเสียเงินไปไม่น้อยเสียความรู้สึกกับแม่มากที่แม่ไม่อยู่กับร่องกับรอยเสียน้ำตาให้แม่ไปถึง2 ครั้งอยากบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนว่าไม่เคยเจอแม่แบบนี้เลยคุณไม่รักลูกเลยคุณบอกว่าสู้เพื่อลูกแต่ไม่เคยจริงจังมองแต่ปัจจัยอื่นร้องไห้ไม่ใช่ร้องเพราะอะไรแต่ร้องไห้เพราะถ้ามีพ่อแตงโมอยู่เชื่อว่าไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ตั้งแต่ทำคดีแตงโมมาน้ำหนักลดลงไป7 กิโลกรัมในการทำงานคดีนี้ร้องไห้ไป2 ครั้งทนกับการถูกเสียดสีโดนเหยียดหยามเสียเงินไป 500,000 บาททนได้แต่ความเจ็บปวดที่แม่ทำกับผมเดี๋ยวพูดว่าลูกรักเดี๋ยวบอกว่าใช้ไม่ได้ตนมีความรู้สึกเป็นคนต้องมาทนอยู่กับแม่ที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยถามว่าท้อไหมท้อถามว่าอยากหยุดไหมอยากพิสูจน์ว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือแต่บางครั้งสิ่งที่คุณแม่ทำมันทำให้ตนเสียใจมากขอตั้งคำถามว่าคุณเป็นแม่แตงโมจริงหรือเปล่าถามผมคิดยังไงคนเป็นลูกผิดหรือไม่ผิดพ่อแม่ก็ต้องมีความห่วงใยสู้เพื่อลูกไม่ใช่กลัวเขาฟ้องร้องไม่ใช่เจรจาแต่เรื่องเงินเรื่องเจรจาเงินทองตนรู้หมดว่าคุยอะไรกับใครเรียกเงินใครบางครั้งคุณอย่าเห็นแก่เงินเกินไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ